ไปต้มกินเนาะทุกคน นี่คือใบมันก็สามารถต้มจ้ำแจ่วได้ แล้วก็หมากอันนี้ก็ไปต้มแล้วก็จ้ำแจ่วกินได้เลย คือสิใหญ่แฮงเลยตัวนี้ <laughs> ขุดลึกๆ แล้วก็หักมันเนาะทุกคน ตอนนี้คือเฮาสิขุดหน่อยนึงก่อนเนาะ แล้วก็จึงหักหน่อมันเนาะทุกคน
Ngaq-euq nuima-anr siq, nawq nae lavcawv taq.
กินหน่อขมด้วยทุกคน
Kuir mya lo.
คือเนี่ย
Kuir caw mya. Aqha jeq haq dzer mya mqtav siq.
คือหันยอนี่ อร่อย <laughs> นี่ทุกคน หลังจากที่เฮากินข้าวแล้ว เฮาก็มาฟิงไฟต่อ เพราะว่ามื้อนี้คือแดดบ่ออก <laughs> นี่ เผาหน่อไม้กินตืม <laughs> อะไร กินหน่อไม้อีก <laughs> เดี๋ยวเฮาฟิงไฟหน่อยนึง แล้วก็พอให้มันอันน่ะอุ่นหน่อยนึง แล้วก็เฮาก็สิไปหาหน่อตืม ทุกคน หลังจากที่เฮาฟิงไฟกินข้าวเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เฮาก็สิไปหาหน่อต่อเพื่อที่จะเอากลับเฮือนเนาะทุกคน เพราะว่าเมื่อกี้เฮาก็หาได้ประมาณนึง แล้วก็เผากินแด่นะ ก็ให้มันเต็มกระสอบของเฮาที่เอามาหั้นเนาะ แล้วก็จึงกลับไป ตอนนี้คือเวลา 2 โมงแล้ว 2 โมงแลง เดี๋ยวเฮาสิกลับจักโมง ประมาณ 4 โมงเนาะ
ประมาณ 3-4 โมงเนี่ย
ประมาณนี้แหละ ตอนนี้คือกำลังสิไปหาหน่อตืมเนาะทุกคน
ว้าว Nawq hawr iqjawr taeq paq nga le ga. Hawr iqjawr paq nga le. Cav tiq tir le, cav tiq taq paq nga le.
ตรงนี้ลงห้วย ขึ้นภูลงห้วย ว้าย <laughs> อันตราย ค่อยๆ เด้อ ระวังเด้อ เมื่อคืนนี้ฝนตกแล้วก็ ทางก็มันจะโหดๆ หน่อยนึง <laughs> บ่ระวังก็ตกเหวได้ ตอนนี้คือเฮามาฮอดป่าแล้วทุกคน ป่าอเมซอน <laughs> หน่อ ป่าหน่อขม มีบ่มีบ่ฮู้เทื่อตอนนี้คือเฮาสิหา หน่อขมก่อนนะทุกคน
ถ้าก็เริ่มสิ
กำลังเริ่มเข้ามา เฮาเห็นหน่อแล้วหน่อขม นี่เห็นบ่ทุกคน ตอนนี้คือเฮาสิขุดหน่อยนึงก่อนเนาะแล้วก็จึงหักหน่อมันเนาะทุกคน นี่มันก็จะใหญ่ประมาณนี้ทุกคน <laughs> นี่คือหมากอีหยังบ่จักทุกคน เป็นตาแซ่บ มันคือหมากอีหยังวะ <laughs> นี่ หาหน่อบ่ <laughs> ตอนนี้คือเรากำลังหาหน่อกันนะทุกคน
ได้แล้ว
ฮะ
นี่ได้แล้ว
เห็นแล้วบ่
แล้ว
ว้าย หน่อใหญ่ทุกคน <laughs> โอ้โหใหญ่แฮงเบิ่งไหม ตัวนี้อันใบมันออกอันนั้นแล้วเขียวแล้ว
เริ่มแก่แล้วแหละ
เริ่มแก่แล้ว <laughs> เริ่มแก่ซ้ำเฮาแล้ว โอ้โหคุณเลิกๆแบบนี้ ทั้งก้นมันจะหวาน โอ้โหมืออาชีพเลยเหรอ
จ้ะ
<laughs>
เดี๋ยวเรามึง
ได้แล้วอู้ อู้
นั่งเหรอ
<laughs> โอ้ หมออยู่นู่นพี่เมาหมออยู่อ่ะใช่ไหม
ยอมแม่ยอมแม่
น่าจะคุณเลิกหน่อยนึง โอ้ <laughs> ปันนั่น <laughs> โอ้
มันพอดี
โห นี่ใหญ่ได้ทุกคน
พอดีได้
เอ้า หาไปเรื่อยๆ
กว่าจะออกมาได้ ทำให้กูเสียแรงตั้งเยอะอีดอก
โอ้แก่หมดแล้วถ้ามันอ่อนนี่ไปต้มแล้วก็จำเจียวแซ่บได้
เอาไปจ้าเลย
สิปัวสิปูในจากคือเนาะ
อันนี้就是啊这种
อ่ะจังจังอันนี้
อะไร
จะเนี่ยจริงอ่ะจะเนี่ย
โอ้น่ะมันยังไง
ว่าง สิปัวสีเด้อทุกคน
โอเคพอ
<laughs> สีปูอาสี
เอาคนเดียวเลยเอาทางนี้ดิ ทางนี้ดิ
อันนี้แต่ว่า ภาษาเราเอิ่นว่าอหย่างก่อ มักว่าสิว่าบ่แน่ใจคือกันว่าเอิ่นอะไร <laughs> แต่ว่าภาษาค่ะเอิ่นว่าสีปูเด้อ สีปูอาสี ไปต้มกินเนาะทุกคนนี่คือใบมันก็สามารถต้มจำเจียวได้แล้วก็ หมักอันนี้ก็ ไปต้มแล้วก็จำเจียวกินได้เด้อทุกคน คือเอามาหานอแหละแต่ว่า คันเฮาเห็นอีหยังที่กินได้เฮาก็เอาไป ประมาณนี้เนาะ การหาอยู่หากินแบบ ชาวดอยก็สิประมาณนี้ อื้อหือ หน่อเล็กๆ <laughs> หน่อ หัวมันคือว่าน้อยๆ อยู่ แต่ว่าขุดไปขุดมาก็ใหญ่อยู่ได้หั้น ทำอะไรอะ
ทะลึ่งคิดไปไกล
ได้แล้วมั้ง
บ้าบอ ดูเชี่ยเด้อ ดูชี่
ดูเชี่ยนี่
ดูเตอร์เด้อกันน่ะ
น่าก็น่าดูเจมาดิ อือ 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 อื้อหือ ใช้แรงเยอะ
นั่น ใหญ่สุด
ตัวนี้มันจะแซ่บ เพราะว่ามันจะติดกับอันฮากของมันหั้นนะ โอ้โห
โอ้โห
โอ้ หาได้เยอะ โอ้ อยู่นี่ก็มีอีก มีอีก มีอีก โอ้โห เฮ้ย อยู่นี่ก็มีอีก สอง สาม แย่ แย่
เออ มึงอะ เมนูอะ เมนู
เมนู เมนู ฝาแฝด ฝาแฝด
เออ
น่าจะแม่นฝาแฝดกัน อันนี้ก็ใหญ่ได้เนาะ
แม่น
ขุดไปขุดมามันก็ใหญ่ได้หั้น
โอ้โห
นี่ ใหญ่ได้ทุกคน นี่ ใหญ่หน่อยหนึ่ง
แซ่บ
บ่อนเดียวสามอันเลย อื้อหือ ตัวนี้น้อยหน่อยหนึ่ง
ได้อยู่
ได้อยู่นะจ๊ะ พอกินอยู่นะจ๊ะ
จ้ะ
ไปซอกอีก
ไป
นี่ทุกคน เห็นอีกแล้ว แต่ว่าตัวนี้คือหน่อที่ว่าออก นี่ออกมายาวแล้ว คันว่าเป็นแบบนี้ เฮาบ่จำเป็นต้องขุดเนาะทุกคน มีแต่ว่าเอามือหักมาเลย นี่ประมาณนี้ เฮ้ย ดูอีพัง นี่อยู่หั้นมีหน่อหนึ่งทุกคน เห็นบ่ พุ้น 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 ทุกคน เป็นหน่อได้หั้น <laughs> เฮาจะอยู่ไกลแบบนี้แล้วก็เบิ่งไปเนาะ แล้วถ้าเห็นหน่อแล้วก็เฮาจึงขึ้นไป ให้บุ้ย เพิ่งดูเลยอะ มั่วมาเนาะ อื้อหือ มาขอบใจ <laughs> นี่ ลักเสื่องไว้ มันได้ขุดหน่อย อื้อหือ ได้แล้วทุกคน ได้สองอันพร้อมกัน บางเทื่อมันก็จะอยู่แบบสี่ห้าอันเรียงกันก็มีเลยทุกคน เพราะว่าหักอันเดียวกันแล้วก็มันก็จะต่อกันแบบนี้นะ นี่น้องสาวเพิ่นก็หาหน่อเก่งๆ ทุกคน เห็นไหม หืม <laughs> โอเค ขอบใจ ว้าว <laughs> เห็นหนออีกแล้ว <laughs> โอ้แม่กำลังออกแต่หัวมัน อันนี้เขาสิได้ขุดเลิกหน่อยนึงคือเป็นแบบนี้นะ โอ้ บังแม่คือสิใหญ่แห้งเลยตัวนี้ <laughs> โอ้ย อยู่นี่ก็มีอีก นี่ เห็นบ่ทุกคน อยู่นี่ก็มีอีก นี่ <laughs> อันนี้คือบ่เห็นเลย แต่ว่าขุดไปขุดมามันก็มีนี่ Yes. วันนี้ได้เยอะเด้อทุกคน โอ้ยอะ โอ้ <laughs> นี่ได้หนอใหญ่ๆเลยทุกคน ประมาณนี้ เดี๋ยวอยู่นี่มีอีกหนอหนึ่ง เราสิขุดตัวนี้อีก นี่ หน่อย เดี๋ยวเบิ่งรอบๆหน่อยนึง โอ้อยู่หันก็มีอีก นี่ ทุกคน คือเวลาเราขุดหนอนี่เราก็เบิ่งรอบๆก่อน แล้วก็จึงมาขุดเนาะ แล้วตอนนี้คือข่อยขุดแล้ว แล้วก็มาเบิ่งอยู่นี่อีก มีอีกหนอหนึ่ง ตอนนี้เรามาขุดตัวนี้ก่อนนะทุกคน นี่ได้แล้วทุกคน ทุกคนตอนนี้คือเราสิเก็บอันนี้ก่อนบ่ว่าเอิ้นอะไรนี่นะ แต่ว่าสามารถ
แล้วมาแล้วโย
กินได้เด้อ ภาษาอาข่าเอิ้นว่าลังมาลังโย <laughs> อันนี้คือกินกับ ตำแจ่วใส่ถั่วเน่าแล้วก็กินเนาะทุกคน เอาสิเก็บก่อนตอนนี้นะ คือวิธีเก็บก็คือจะเก็บแต่อันตัวที่มันเป็นหางออกมาหน่อยนึงนี่ จะเป็นใบอันนี้บ่เก็บเนาะ
เจ้าแต่งอมัน
แต่ว่า บางคนก็แซ่บ บางคนก็กินแซ่บ แต่ว่าเราจะเอาแต่ตัวนี้ อันนี้กินได้เด้อ อันใดที่กินได้เราก็เก็บไป เผื่อว่าไปมื้อนึงแล้วก็ให้มันกลุ่มเป็นทิศหั้นนะ แค่นี้บ่มี เพื่อใบนี้ อันนี้คืออีแม่มักกินสูตร จ้ำอันถั่วเน่า กิน ตำเจียวถั่วเน่าแล้วก็กิน อร่อย อร่อยค่ะทุกคน
อันนั้นมึงเนี่ย
มื้อนี้คือรู้สึกว่าผ่อนคลายอีหลี เพราะว่าแดดก็บ่ร้อนบ่ แบบว่าพอดีอยู่อากาศดีๆแล้วก็ มาเก็บหน่อขมก็รู้สึกว่าบ่ค่อยเมื่อยปานใด ชิลๆรู้สึกแล้วก็วันเสาร์วันอาทิตย์มาผ่อนคลายเนาะทุกคนเฮ็ดเวียกหนักๆแล้วก็มาเข้าป่าหาหน่อหาฟักแบบนี้แหละ สบายใจ บ่ได้ไปซื้อ บ่ได้เสียตังค์ หมดแล้ว
โอเค
ได้ประมาณนี้ อาเยโพมี อาลูโยเลเช อันไหนจ้ะ <laughs> โอ้โห ดอกไม้นี่คืองามแฮงทุกคน อันนี้คือดอกอันหมากเขียวดำหั่นเด้ทุกคน มันยังบ่หมากเทื่อเนาะกำลังเป็นดอกอยู่ แล้วก็อันนี้คือกำลังนี่สิเป็นหมาก อันนี้คือแซ่บอีหลีได้ทุกคน แล้วผู้ใดที่กินอันนี้คือแข้วดำหมดเลย คือแข้วดัดฟันประมาณนั้นแหละ โอ้โห งาม งามแฮง นี่ทุกคนอันนี้จะเป็น เราไปหามา เมื่อกี้นี้เนาะ
อะไรของเราพอดี
ตอนนี้คือเราสิถอกอันนี้ทิ่มแล้วก็ ค่อยใส่ใหม่ๆก่อน อันนี้คือหาเมื่อกี้เด้อ จะมีผักกูดน้ำ
งอปะ
ถอก
ลังละ
เบิ่งเอานี่เอาออกดู
เมื่อเราเลย
ถอกทิ่มแล้วก็ ใส่ดีๆก่อน ใส่ดีๆแล้วก็เปบ่แม่นนี่หนักสุดนี่
งอเลย มังก็พะจู เงือเนาะ กูเนี่ยจะห่อเนาะ 就要人阿巴拉做了有，
ยูเคลียร์เนาะตัวนี้ก็
阿巴拉做嘛必须的。
快来条了是嘞，你不对那个快来了，
阿帕，
一呢。
阿帕那
สาวอันนึงหาคนหนึ่งหันหาเนาะแล้วก็นี่จะเป็น
โอเคก็
น้องสาวผู้นี้กับอันไหนน้องสาวมิจู ชื่อหยังเกาะ บอกชื่อแด
สู้
หยังเกาะเจอซื่อ
จ้าสู้เด้อ
เจอสู้เด้อทุกคน น้องสาวชื่อเจอสู้แล้วก็อันนี้คือน้องมิจูเคยเห็นแล้วเนาะทุกคนน่าจะรู้จักอยู่แล้วก็บูนะใช่ไหมล่ะ
มีแซ่
<laughs> อาบูซึมิแช่หาหนอเก่งได้หั่น นี่ กระสอบของเรา ใส่เต็มๆแล้วก็ เปไปบ่รู้ว่าสิเปไผบ่นี่ <laughs> หนักบ่
สุดๆ
<laughs> เหนื่อยหน่อยนะ <laughs> เพราะว่าเฮาจอดรถจักรไว้พู้น ทำอิดว่าทางอันนี้น่าจะเปื้อนนะ คิดว่า แล้วที่จริงมาเบิ่งตัวจริงคือก็ธรรมดาซื่อๆเนาะ น่าจะขี่มาได้ แต่ว่าเฮาจอดไว้พู้นทุกคน ก็เลยต้องได้ย่างไปฮอดบ่อนจอดรถจักร แล้วก็ยังจึงขี่กลับเฮือนเนาะ โอ้โห บรรยากาศสุดยอดเลย มื้อนี้คือบ่มีแดด
แนวใดจิตใจ
เมื่อย
เจ็บหัวบ่
หนัก หนัก ประมาณ 5 โล น่าจะหนักอยู่
โอ้โห 5 โล
แต่ว่าก็บ่เป็นหยัง เดี๋ยวก็ฮอดอันบ่อนจอดรถจักรแล้วก็ขี่ไป บ่เป็นหยังเนาะ อดทนเอา โอเคทุกคน ตอนนี้ก็คือเฮามาฮอดบ่อนจอดรถจักรของเฮาแล้ว นี่ นี่เนาะทุกคน แล้วก็เฮาก็จะตั้งไป แล้วก็อันสองน้องสาว สองสาวหั้นนะ ถ่าอยู่แคมทางเนาะทุกคน โอ้โห ย่างมา เป็นอะไร
เมื่อย
เมื่อยบ่ <laughs> เมื่อยนิดๆเนาะทุกคน แต่ก็บ่เป็นหยัง <laughs> มื้อนี้คืออากาศดี แล้วก็มื้อนี้คือได้ออกมาแบบว่าหาของกินอยู่ป่าซี้นะ รู้สึกว่าก็สดชื่น อากาศสดชื่นเนาะทุกคน นี่ประมาณนี้ แล้วก็ตอนนี้คือเฮาก็สิกลับเฮือนแล้วทุกคน ตอนนี้ก็ประมาณ 4 โมงแล้ว ก่อนสิไปเฮือน ฮอดเฮือนก็บ่แม่นง่ายเลยทุกคน 10 ปลายกิโลพู้นนะ ก็เลยว่าสิได้กลับ คันฮอดก็สิค่ำแล้วแหละ <laughs> โอเคทุกคน ถ้าใผมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แด่ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆๆไป <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็สิลาไปก่อนเนาะทุกคน สบายดี บ๊ายบาย